ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปุ๊ Channel สิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง ได้หน่อไม้มาแล้วเนาะต้มแล้ว จืดแล้ว นี่ตำข้าวเบียร์ใส่แล้ว อ่า ใส่น้ำยานางก่อนเด้อบัดทีนี้เด้อ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย กากน้ำยานางว่าแม่นน้องกรองให้แล้ว น้องก็ยังบ่ทันได้กรองอยู่ <laughs> คือสิแซ่บคักยังไง เอ้ย เห็ดขาวจ้าเห็ดขาวเห็ดอัวรัวอยู่พุ่นนะเห็ดขอนบักม่วงบ้านเฮาเนาะ นี่ก็น้ำมันออกก่อนเนาะ ใส่ ใส่นำกันหลายๆอย่างจ้ะพี่น้องเอ้
จับ จับก่อนจะเทนี้ให้
ย ใส่น้ำยานางพี่น้อง เฮ็ดกินบ้านๆมื้อนี้พี่เด้อมาโผล่โคราชพุ่นเด้มื้อนี้มาหาน้อง มาเล่น อ่า ใส่หมักแข้งหมักเขือใส่พริกหลอนำได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ย อันนี้ก็แม่นผักที่แบบว่าใส่ผักกะแยงใส่ผักหลายๆจ้ะ เด้อมาแซ่บๆนำยายเด้อ เอาบานเดี๋ยวสิเอาไปตั้ง ไฟเดือดๆก่อนรอปรุงนำกันเนาะอ้าวถ้ารอเบิ่งเล่าส้มนำกันจ้า ค่ะบัดทีนี้ไอ้ก็เดือดแล้วเนาะหน่อไม้เฮาก็เดือดผ่านๆพุ่นน่ะอายขึ้นฮวนฮวนแล้วก็ใส่ผักตัวพี่น้อง มากินนำยายเด้อพุ่นน่ะผักก็ได้มาเป็นสวน ใส่ผักกะแยงแหน่หมักบวบแหน่เนาะผสมผสานใส่กันอ้าวลงไป แกงบ้านๆเฮานี่แซ่บขนาด ข้าวเช้าเด้นี่ ใส่เข้าไปพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้เนาะอัวรัวอยู่ประเทศนี้ สุดยอดเลยพุ่นน่ะ คัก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  แค่ผักยุบยุบจังสีแล้วนี่มันยุบจังสีแล้วนี่กะ เอาได้แล้วละ มามาบัดทีนี้มากินข้าวนำยายเด้อ มาเด้อบาดนี้เด้อ ห่อนๆเด้อบาดนี้มากินข้าวนำยายเด้อ ทางใดได้หยังกินแน่นอ มาได้มาได้ แซ่บๆนำยายเด้อ นี่จ้ะแนวกับ คือ บักหุ่งสุก แซ่บๆจ้า ขาดบ่ได้ก็แม่นติเขา ติบข้าวเหนียว <laughs> ไปทางไหนก็ขาดบ่ได้เนาะข้าวเหนียวจ้าฮ้อนๆแกงหน่อไม้ฮ้อนๆโอ้ย ของเข้ากันคัก นี่จ้าบัดทีนี้ก็ มากินข้าวนำยายเนาะ คลิปนี้ยายก็ขอกินข้าวกันเด้อแขกคนมาหลาย ขอจบเพียงแค่นี้พบพ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีค่ะ